เป็นหยังเธอคือเมาแบบนี้ กินคักแท้
สิบ่ให้กินเมาจั่งใด อกหักเนาะ ก็กินนั่นตั๊ว
โตบ่ต้องเสียใจดอกเฮ้ย โตยังรูปหล่ออยู่ เดี๋ยวหาเอาใหม่
เบิ่งแหน่ เฮาดีนำมันส่ำใด มันก็ยังมาถิ่มเฮาได้ลงคอ
โตอยากหยังบ่ เฮาสิเฮ็ดแนวแซ่บๆ ให้กิน กินบ่ตำบักหุ่ง
โตสิกินนำเฮาบ่เฮ้ย เฮาเป็นหมู่ฮักกันเนาะ อย่าถิ่มกันเด้อเพื่อนเอ้ย
บ่ต้องเสียใจดอกเธอ มา เดี๋ยวฉันจะกินเป็นหมู่ ภาษาจะไปอกหักอีหยัง หาเอาใหม่
เฮาก็ได้เพื่อนนี่ล่ะปลอบใจเฮา อย่าถิ่มเฮาเด้อเพื่อนเอ้ย
โตมาร้องเพลงให้เฮาฟังดีกว่า โตร้องเพลงม่วน
แม่นบ่เพื่อน ร้องแก้เซ็งเนาะ โอ้เราจ๋า ไหนลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิ ยิ้มสิ เฮ้ย อยากนอนเว้ย
ม่วนเฮ้ย ม่วน ม่วน แก้กลุ้มแก้เซ็ง อย่าไปซีเรียส
บ่เมาบ่เลิกเด้อเพื่อนมื้อนี้ นอนเฮือนเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาสิหาจัดที่นอนให้เพื่อนเอง เมานำกัน กินนำกัน เขาจั่งเอิ้นว่าหมู่เนาะ เสี่ยวเนาะ เออ
บ่ต้องเสียใจดอกเธอ มาสิกินเป็นหมู่
จั่งซี้แน่แม เขาจั่งเอิ้นว่าหมู่ฮักหมู่แพง บ่เมาบ่เลิกเนาะเพื่อนเฮามื้อนี้ กินกันเลยมันเต็มที่
สำหรับโตเพื่อนฮักเฮา เฮาบ่ถิ่มโตก็แล้วกัน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสินอนเฮือนโต กินข้าวแลงอยู่นี่ล่ะเนาะเพื่อนเนาะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ กินเฮา